ครับเพราะฉะนั้นก็คุณแม่จะไม่ติดใจว่าเขาคงไม่ได้เกี่ยวข้องแหละแต่เขาน่าจะเห็นเหตุการณ์แต่ดาราหลายท่านก็บอกว่าเห็นเหตุการณ์ในบางส่วนเท่านั้นแต่อาจจะไม่เห็นทั้งหมดนะฮะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ต้องขอขอบคุณดาราบางคนด้วยที่ น้องเขาก็มาพูดความจริงนะคะว่าถ้าอยากรู้ความจริงให้ไปดูกล้องวงจรปิดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ต้องขอบคุณเขาและน้องคนนั้นคุณแม่
อืม
ถ้าคุณแม่ไม่ค่อยได้ดูทีวีสักเท่าไหร่เพราะคุณแม่ทำงาน
ครับ
ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้องคนนั้นเนี่ยจะเป็นลูกของทหารด้วยหรือเปล่า
น้องแต้วฮะ
คุณแม่
ใช่ครับน้องแต้ว
จะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะน้องคนนี้ค่ะ
ครับ
เราก็เลยชื่นชมว่าน้องเขาเป็นลูกทหาร
อืม
ขอขอบคุณมากเลยตรงที่ว่าลูกทหารเนี่ยยังไงก็ยังมีความซื่อสัตย์เพราะว่าพ่อแม่เขาสอนมาดีเนี่ยค่ะต้องขอบคุณน้องแต้วมากที่บอกว่าให้เราไปดูกล้องวงจรปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะ
แต่ตอนนี้พอค่ะ
ค่ะอยากถามประเด็นต่อไปอะ